สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บแรงค์ ในเกม pubg mobile season ที่ 16 นะครับ มาดูนะครับว่าซีซั่นนี้เนี่ยเราควรที่จะเก็บแรงค์ยังไงให้แรงค์ขึ้นไวนะครับ รวมไปถึงผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เล่นยังไงให้ได้กินไก่นะคุณผู้ชมก็สามารถดูได้ในคลิปนี้เช่นกันนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง รวดเร็ว ปลอดภัย ซึ่งทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม UC เยอะมากครับ อย่างเช่นโปรโมชั่นแพ็ครวมมิตรพิชิตใจเธอ และก็แพ็ค C ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ UC มาในราคาที่คุ้มมากๆเลยนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยครับ โอเคสำหรับแผนที่ที่ผมแนะนำก็คือแผนที่ลิวิกนะครับ เป็นแผนที่ที่ง่ายที่สุดแล้วในการเก็บแรงค์ หรือใครจะมาเก็บคิวเดสกับแผนที่นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบอทนี่มันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย แล้วก็จุดที่แนะนำให้ลงนะครับ เป็นจุดที่แบบอยู่ไกลๆเลยนะครับ นี่โดดลงไกลๆเลยตรงขอบแผนที่ก็ได้นะครับสำหรับใครที่มาเก็บแรงค์หรือว่าใครที่จะมาเก็บคิวเดสก็แนะนำวิสเทิร์นหรือว่า Power Pan นะ รับรองว่าตรง2จุดนี้เนี่ยคนลงเยอะมากแน่นอน โอเค ว่าแต่ อากาศหนาวนะ แถวบ้านคุณผู้ชมนี่หนาวแค่ไหน ของผมนี่มือแข็งเลย พอมือแข็งแล้วมันก็ จะทำให้เล่นยากนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ผมเล่นในคอมนะครับ <laughs> มันจะไม่ลำบากเท่ากับเล่นใน iPad หรือว่ามือถือนะ เวลามือแข็งเนี่ย เพราะว่าเราใช้เมาส์นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ามีคน ข้างหน้าเลย น่าจะตีหนึ่งคุณผู้ชม แย่แล้ว ย่องครับย่อง จังหวะนี้เราต้องระวังนะครับ โอ้โห มีข้างหลังด้วย ว่าแต่ไอตัวนี้ ยังไงยังไง <laughs> เพื่อนจะมาช่วยหรือเปล่า รอดักยิงเลย โอเคผมปาระเบิดดักเลยแล้วกัน เอ้า ระวังครับ เอาไปกิน เอ้าไม่ตาย เอือตาย เจ๊ มีบนตึกนะครับตัวหนึ่ง โอ้โห เมื่อกี้ไม่น่าโยนแล้วเปิดเล่นเลย ไม่งั้นนี่ได้โยนใส่ตัวนี้ โอ้มันไม่ยิงบอท โอ้โห เหมือนรู้อะว่าผมจ้องอยู่
Watch out!
โอเคหากระสุนก่อนครับตอนนี้กระสุน เหลือน้อยมาก เนี่ยครับคุณผู้ชมโดดล่มลงมาไม่เห็นคนแล้วก็ไว้ใจไม่ได้นะครับบางทีมันบั๊กนะครับหรือว่ามันไม่แสดงให้เราเห็นนะว่ามีคนโดดลงมา งั้นต้องระวังเลย ยังอยู่นะครับเดี๋ยวขอเก็บกระสุนแป๊บนึง เอ้า แย่ละ เฮ้ยทำไมมันโหดจัง <laughs> ยิงเพื่อนล้มไปสองโอ้โหแล้วตายไปคนนึง บ้าเอ้ย โหเพื่อนใจร้อนเกินไปอ่ะ
I'm really sorry.
เรากำลังเก็บกระสุนอยู่เลย DP 28นะครับเป็นปืนที่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่มาเก็บแรงค์ในแผนที่นี้นะครับเป็นปืนที่สารพัดประโยชน์แล้วก็ ดีมากๆนะครับยิงได้ทั้งในระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล รวมไปถึงกระสุนที่เยอะมากๆแล้วก็มีความแรงที่มากเช่นกันนะครับ แล้วไอ้ปืนนี้เนี่ยมันมีความนิ่งที่เรียกได้ว่า มันเป็นปืนที่ไม่น่าจะนิ่งนะน่าจะดีดมากๆแต่พอเราใช้เนี่ย มันรู้สึกเหมือนมันนิ่งอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมเหมือนกันนะ คุณผู้ชมรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าครับเวลาใช้ไอ้ปืนจานบินหรือว่า DP28 เนี่ย นี่ครับเผลอแป๊บเดียวตอนนี้เหลือ13คนแล้วนะ เรียกได้ว่าเป็นแผนที่ที่เก็บแรงง่ายมากๆเพราะว่ามันจบไวนะครับเล่นแป๊บๆก็จบแล้ว
Enemies ahead!
ประมาณ15นาทีอ่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่เริ่มจนถึงกินไก่นะ มีคนเหรอ เอ้า เอ้าเบอร์ซี โอ้โหตาย เอาแล้วไงเดี๋ยวผมอ้อมดีกว่า การอ้อมนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเวลาที่เราแบบเห็นศัตรูเขาแบบซุ่มอยู่จุดไหนเนี่ย การที่เราอ้อมไปยิงเขาจากด้านหลังเนี่ยมันจะทำให้เรา สามารถจัดการศัตรูได้ง่ายนะครับ
Enemies ahead!
โอเครู้แล้วรู้แล้วอยู่บนเขานะครับ เอ้า ตายเลย เรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้เหลือ10คนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทีมของเรานี่เหลือ2คนเท่านั้น เฮ้ย เอา รอดปะเนี่ย เฮ้ย ยังรอดอยู่ ยังดีนะที่แบบสามารถคลานมาหลบได้ ถ้าเราปีนขึ้นไปด้านบนเขาได้เนี่ย ทำให้เราได้เปรียบศัตรูแล้วก็ มองเห็นศัตรูได้ง่ายมากๆ นี่อย่างนี้เลย เฮ้ย เอ้า <laughs> ป้าเอ้ย จังหวะนี้ต้องโดน ระเบิด โอ๊ย โอ้ยโอ้ยเกือบไป เอ้า แล้วไม่โดน โห ระวังด้วยนะครับ รอบๆ ปามั่วเลย ปามั่ว <laughs> ปาดีๆไม่โดน พอปามั่ว แม่งโดนซะงั้นเลย เอาละครับ 8 คนสุดท้ายนะครับ เอ้า ข้างหน้าครับ มันเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นนะครับ แต่แค่ล้ม โอเค แสดงว่ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะครับ ระหว่างเล่นนี่เราก็ต้องแบบคาดการณ์สถานการณ์ไว้ล่วงหน้าด้วยนะ พยายามเดาไว้ล่วงหน้านะครับคุณผู้ชม เวลาเจอศัตรูเราจะได้แบบเตรียมตัวทันนะ อย่างบ้านข้างหน้าเนี่ยผมว่ามีคนแน่นอน นี่ไง แม่ เอาเห็นเฉย มีตัวหลังหินนะครับ ต้องรีบซ้ำนะครับ เขาจะได้แบบไม่มีเพื่อนมาช่วยชุบ โอ้ยตัวนี้ ไม่ทัน เอาแล้วเพื่อนล้มตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวปาสโมก เดี๋ยวผมต้องดูศัตรูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปช่วยเพื่อนนะ วิ่งเข้าไปผีผาไม่ได้นะครับเละแน่นอน โอเค ไปครับ โอเค จังหวะนี้ผมใช้ red dot ดีกว่าครับ ระยะประชิดเนี่ย red dot จำเป็นมากๆ เรียบร้อย โอ้ย อย่างเดือดเลยครับคุณผู้ชม มันมาก โอเค คิวไป 9 ตัวนะครับเกมนี้ แรงน่าจะบวกเยอะนะครับเนี่ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็เป็นการแนะนำ <laughs> การเก็บแรงค์นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถนำไปใช้กันได้นะ โอเค คราวนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าแรงค์ของเราเนี่ย บวกเท่าไหร่ อุ้ย บวก 27 เลย เยอะมากครับ โอเค นะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ